สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ ก็จะมารีวิวไอตัวจักรยานไฟฟ้า เพิ่งประกอบเสร็จ ครับ ดิ้นแล้ว 2-3 รอบครับ ตัวนี้ ซื้อมาจาก Shopee ครับ ไปขี่ไป ตลาดใกล้ๆ เพิ่งประกอบเสร็จเนี่ยคือ ทางร้านเขาประกอบมาให้ประมาณ 80% นะครับมาประกอบเพิ่มอีกฮะ ตอนนี้ มัน เปิดดูเรือนไมล์ นี่ฮะ ตัวนี้เป็น แบตเตอรี่ 48โวลต์นะครับ 12แอมป์ แล้วก็ล้อ350วัตต์ฮะ ตัวนี้เดิมๆเลยครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่า จะแพ็คแบตลิเธียมใส่เดี๋ยวเรามีเวลาว่างๆก่อนครับแพ็คใส่ ก็จะ modify นิดนึงแล้วก็ เป็นขับ ไปนู่นไปนี่ได้ ไกลขึ้น นิดหน่อย ฮะ สภาพก็พอใช้ได้ครับการขนส่ง ถือว่าใช้ได้ เร็ว แพ็คสินค้ามาดีครับร้านนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะพาขับ ในภายในหมู่บ้านนะครับมันภายในหมู่บ้านมันมีเนินด้วยครับเดี๋ยวลองดู มันมี3เกียร์นะฮะ3เกียร์มีเกียร์1เกียร์2เกียร์3ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาขับดูครับ ลงเนินฮะ ตอนนี้ลงเนิน เดี๋ยวผมจะทดสอบขึ้นเนินให้ดูครับ ตอนนี้ขับเกียร์หนึ่งอยู่นะเดี๋ยววนกลับ เนินเดี๋ยวผมหยุดรถ เห็นไหมครับเนินด้านขวา เนินมันหมู่บ้านมันเป็นเนินเลยฮะ เดี๋ยวจะลองขับดูว่ามันจะขึ้น ไหวไหมครับผมใช้เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง ต้องลองเกียร์หนึ่งก่อนนะฮะ ไปครับใกล้ๆครับใกล้ โอ้เกือบไม่รอดเกือบไม่ไหวครับ เนินชันอยู่นะฮะ พากลับไปดูใหม่ นี่ครับเนินลง เนินลงไปอีก เกียร์หนึ่งเกือบจะไม่ไหวละ ยังไม่ได้ทำอะไรครับรถเดิมๆ เดี๋ยวผมมาลองเกียร์สองฮะ ระยะใกล้ๆครับไม่พุ่งไม่อะไรนะ เดี๋ยวจะมาลองเกียร์สอง ออกตัวเกียร์สองเลยขึ้นตรงนี้เลยครับ ไม่มีไม่พุ่งไม่อะไรนะ เกียร์สองขึ้นได้ครับ ต่อไปเดี๋ยวพาไปลองเกียร์สาม เนินชันประมาณ กี่องศา ประมาณ20องศา20องศาได้ไหม โอเคเดี๋ยวไปเกียร์สามเลยครับ เกียร์สามเลยฮะไป โอเคขึ้นได้ เกียร์สามออกตัวขึ้นเกียร์สามเลยได้โอเคครับ ถือไฟใช้ได้ เดี๋ยววันหลัง จะมาเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมครับให้มันไกลขึ้นแล้วก็ ปรับจูนนิดหน่อยให้มัน เร็วหรือแรงกว่าเดิมนิดหน่อยครับมันทำได้ไม่เยอะ เท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็นล้อเดิมจากล้อเดิมกล่องเดิมครับ มันเป็น จะไม่เปลี่ยนกล่องครับจะเปลี่ยนแต่แบตแล้วก็ ไล่สายนิดหน่อยให้มันกระแสมันไหลดีขึ้นกว่าเดิม โอเค นี่ฮะ ขับในหมู่บ้านโอเคครับ ไกลๆไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยทดสอบ แต่ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะ แพ็คแบตแล้วก็ทดสอบให้ดูครับ โอเคครับ ก็จบคลิปแค่นี้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ